สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องหลังจากหายหน้าไปหลายมื้อเนาะค่ะ ไปเที่ยวแน่แล้วก็ กลับมาก็พอดีเกิดอาการเครียดนะคะมี นู่นนี่นั่นรอบข้างเนาะค่ะก็เฮ็ดให้เครียดก็เลยประสาทขึ้นไปหน่อยนึงระงับสติอารมณ์ได้ก็ จะระงับสติอารมณ์ได้ก็อาการกำเริบค่ะปวดท้องนะคะเพราะว่าเครียด มันก็เลยเฮ็ดให้อาการบ่ค่อยดีตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจมากนะคะมื้อนี้มีอะไรสิเฮ็ด ข้าวปุ้นผัดทะเลนะคะบ่มีหยังหลายค่ะใส่กระเทียมลงไปใส่น้ำมันลงไปนะคะ ผัดให้หอมก่อนนะคะกระเทียม บ่ต้องให้ถึงกับไหม้นะคะบ่ต้องถึงกับเหลืองนะคะเพราะว่าเดี๋ยว มันจะมี ปลาหมึกผัดนานเดี๋ยวกระเทียมสิไหม้นะคะ ใส่ปลาหมึกลงไปเลยนะคะ ช่วงที่ใส่ปลาหมึกไม่งั้นก็จะใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ ขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นนี่ไม่น้อยกินเหลือไว้แต่หลายมือแล้วเนาะค่ะแช่ตู้เย็นไว้ก็เลยเสียมาผัดนะคะ บางที่การเฮ็ดกับข้าวเขาก็เอาเมนูอีกเมนูนึงมาดัดแปลงเป็นอีกเมนูนึงเนาะค่ะเพื่อบ่ให้เสียของในบ้านนะคะ นี่ก็จะปรุงเลยเนาะค่ะ ผงชูรสนะคะ รสดีนิดนึง ที่ไม่ใช่น้อยใส่รสดีเพราะว่าของทะเลนี่ถ้าเฮาแช่แข็งแล้วมันจะจืดนะคะมันจะบ่ค่อยเข้ารส ใส่รสดีลงไปเพื่อดึงรสชาติแล้วก็จะเติมเกลือนำนะคะ ผัดทุกอย่างให้สุกก่อนเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่งออกมาจากช่องฟิตทุกอย่างต้องไฟแห้งนะคะในการเฮ็ดอาหารทะเล นี่นะใส่เกลือลงไปค่ะ ซอสหอยนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะคะสังเกตเบิ่งว่าแม่ยายน้อยเฮ็ดอาหารไทยส่วนมากจะบ่ค่อยเติมน้ำปลานะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละคนมักนะคะแต่ว่าพวกผัดๆซุ่มนี้แม่ยายน้อยจะบ่ใส่น้ำปลาเลยนะแทบจะบ่ใส่นะคะ เพราะว่าหลายเมนูที่แม่น้อยบ่ใส่นะคะ ผัดทุกอย่างคั่วให้มันแห้งแล้วก็เกือบสุกก่อนนะคะเกือบจนสุกนะคะว่ามันเกือบสุกใส่น้ำตาลลงไปค่ะ เสร็จสับนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่พริกลงไปนะคะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ ส่วนผักแม่ใหญ่น้อยจะใส่พร้อมกันกับเส้นนะคะ เพราะว่าแม่ใหญ่น้อยบ่มักผักที่ว่ามันสลบเกิน หรือว่ามันตายไฟนะคะ แม่ใหญ่น้อยเอิ้นว่าผักตายไฟเนาะค่ะ มันบ่แซ่บนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ข้าวปุ้นลงไปเลยค่ะ ใส่ข้าวปุ้นลงไปผัดเลย พอข้าวปุ้นไปดูดเอาน้ำซอสแล้วเรียบร้อยนะคะ ข้าวปุ้นเขาน้ำซอสแล้วเรียบร้อย เราก็จะใส่ผักนะคะ เนี่ยผักมื้อนี้แม่น้อยจะเป็นถั่วฝักยาวกับหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ปี๊บนะคะ หรือว่าหน่อไม้กระป๋องเนาะค่ะ สำหรับหน่อไม้กระป๋องนะคะ ลวกไปก่อนแล้วนะคะ บ่แนะนำในการที่ว่าซื้อหน่อไม้กระป๋องมาแล้วเปิดปุ๊บกินเลยนะคะ แนะนำให้ลวกสักหน่อยนะคะ เพื่อความมั่นใจนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ จากนั้นนี่เราก็จะใส่จานแล้วก็จะชิมให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนใส่จานนะคะ แล้วค่ะ หน้าตาของปลาหมึก ขนมจีนผัดปลาหมึกกุ้งทะเลนะคะ หรือว่าเขาสิเอิ้นเป็นว่าข้าวปุ้นผัดทะเลนะคะ ขนมจีนผัดทะเลนะคะ มื้อนี้มีหมูกับมีปลาหมึกกับกุ้งนะคะ เห็นบ่คะ น่ากินบ่คะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยเนาะจ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมากินข้าวปุ้นนะคะ ข้าวปุ้นผัดทะเล มื้อนี้นำเสนอหมึกกับกุ้งนะคะ นอนเพิ่งตื่นค่ะ ไปโรงเรียนมื้อแรกนะคะ เมื่อยแล้วก็เกิดความเครียด 2-3 มื้อที่ผ่านมา ก็เลยเฮ็ดให้สุขภาพย่ำแย่เนาะค่ะ อาการกำเริบนะคะ กินยาแล้วล่ะ บ่ต้องเป็นห่วงนะคะ อาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ชิมกันเลยนะคะ นอนเพิ่งตื่นค่ะ เพราะว่ายามันคุมนะคะ โอ้ ฮ้อนเด้อพี่น้องเอ๋ย เห็นบ่ อายห่วยๆ อยู่ แซ่บ ถามว่ารสชาติเป็นแบบใด ก็เหมือนเฮากินผัดไทย เหมือนเฮากินผัดปลาหมึก ปลาทะเลเนาะค่ะ แต่ว่าเส้นมันจะได้อรรถรสกว่ากันสำหรับคนที่มักเส้นข้าวปุ้นเนาะค่ะ มันแบบ อาหารทะเลนะคะ เวลาเฮาผัดนี่มันจะบ่ค่อยเข้าเครื่องนะคะ เทคนิคของยายน้อยก็คือ เติมรสดีนิดนึง แล้วก็เติมเกลือนิดนึง แล้วก็ปรุงเครื่องปรุงอย่างอื่นปกตินะคะ ถ้าใส่แล้วรับรองว่า จวด หมึกคำยังไง ลองไปเฮ็ดกินนะคะ สำหรับคอข้าวปุ้นนะคะ บ่แม่นว่ากินได้แต่นำน้ำปลาแดกอย่างเดียวนะคะ เฮ็ดเป็นเมนูอื่นได้นะจ๊ะ เดี๋ยวมื้อหน้าจะนำเสนอเมนูอื่นอีกในลักษณะของข้าวปุ้นนะคะ กุ้ง สำหรับพี่น้องที่เรียกร้องขอมาหลายๆ เมนู ใจเย็นๆ นะคะ เดี๋ยวจัดให้นะคะ จะมียำแหนมข้าวทอด แต่ว่าบ่มีแหนม เดี๋ยวแม่น้อยจะพัฒนาเอาจากแหนมมาเฮ็ดเป็นอย่างอื่นนะคะ ก็จะมีเมนูข้าวทอดแบบใหม่นะคะ ข้าวทอดแต่ว่าบ่มีแหนม ในกรณีที่บ่มีแหนมเฮ็ดจั่งใดสิได้กินนะคะ เดี๋ยวจะเฮ็ดให้นะคะ สำหรับพี่น้องที่ขอเมนูเนื้อสะเต๊ะนะคะ เอาหมูสะเต๊ะนะคะ เดี๋ยวจัดให้นะคะ ใจเย็นๆ นะคะ ทยอยทยอยนะคะ ช่วงนี้กำลังเริ่มเปิดเรียนใหม่นะคะ มันกำลังยุ่งแหน่จักหน่อย เดี๋ยวเข้าที่แม่น้อยจะเริ่มจัดเมนูตามที่ขอมานะคะ ให้ แล้วก็สำหรับพี่ผู้ที่เพิ่นเข้ามาใหม่เนาะค่ะ จำชื่อเพิ่นบ่ได้เนาะค่ะ ของแฟนคลับที่เข้ามาใหม่นะคะ ที่ขอเป็นเกี๊ยวทอดนั่นนะคะ เกี๊ยวแบบเกี๊ยวซ่าน่ะนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ รอสักครู่นะคะ แต่ว่าเฮ็ดในสูตรของแม่น้อยนะคะ ตอนนี้ทยอยทยอยเมนูออกก่อนนะคะ เพราะซื้อมาตุนไว้ในตู้เย็นหลายหลายอย่างนะคะ ออกไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะคะ เพราะเฮากินไปนำซุมื้อ ฝากทุกคลิปที่แม่น้อยเฮ็ดลงไปในยูทูบให้แน่เนาะค่ะ ซอยแชร์ซอยไลค์นะคะ มีทั้งคลิปกิน คลิปบ่กิน คลิปเฮ็ดกับข้าว คลิปพาเที่ยวนะคะ เสียดายที่ไปบนเรือมื้อสองมื้อที่แล้ว คลิปกินในร้านอาหารบ่ได้นะคะ แบตหมดก่อนค่ะ วิดีโอบ่สมบูรณ์นะคะ ถ่ายมามันขาดเคิ่งนะคะ ถ่ายมามันขาดเคิ่ง แม่ไหย่น้อยก็เลยบ่ลงนะคะ ก็ค่อยๆ เรียนรู้ไปกับโกโปรเนาะค่ะ เป็นกล้องใหม่เนาะค่ะ แม่ไหย่น้อยเริ่มเข้าใจมันได้หลายๆ อย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเรียนรู้ใช้ไปเรื่อยๆ ก็สิเริ่มถนัดนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มฮู้แล้วว่า ความกว้างของภาพเฮาสิเดจั่งใดเนาะกล้อง ตอนนี้เริ่มสิกะถืกแล้วว่าสิเดจั่งใดไปจั่งใดนะคะ แต่ยังบ่แม่นปานใด แต่ว่าฝึกไปจักหน่อยมันก็คงสิดีขึ้น พี่น้องก็สิเห็นภาพใหม่ที่มีคุณภาพกว่านี้เนาะค่ะ สำหรับมุมถ่ายนะคะ จะพยายามนะคะ อีกคำหนึ่งนะคะ ยังรัก ยังคิดถึงพี่น้องเสมอนะจ๊ะ ช่วงที่ยังไม่ผ่าตัดก็จะพยายามผลิตผลงานมาให้พี่น้องได้ดูก่อนนะคะ ด้วยรักจากใจรักนะ จุ๊บจุ๊บ